สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง siberia 2018 เมื่อพ่อค้าสุดธรรมดาต้องกลายมาเป็นนักฆ่าเฉพาะกิจ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้เราก็จะเห็นจอห์นวิกที่มารับจ็อบพิเศษเป็นพ่อค้าเพชรนามว่าลูคัสฮิลเขาอยู่ในโรงแรม เปิดดูข้อความจากเพื่อน ซึ่งเป็นหุ้นส่วนขายเพชรของเขา นามว่าปีออทั้งคู่นัดเจอกันที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซียพระเอกก็ขึ้นเครื่องเดินทางไปที่นั่นทันที จากนั้นก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมคอนติเนนทัลรัสเซีย ความจริงไม่มีนะฮะ แต่เห็นแล้วอดเล่นไม่ได้จริงๆ อันนี้มาจากหนังจอห์นวิกนะ เขารู้จักกับไรซา พนักงานสาวต้อนรับที่นี่เป็นอย่างดี เธอไม่เชิงเป็นแค่พนักงาน แต่ยังเป็นเพื่อนที่คอยสอดส่องที่นี่ให้กับพระเอกด้วย และประเด็นคือปีออที่พระเอกนัดเจอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไรซาบอกว่ามีผู้ชายมาที่นี่ถามถึงปีออพอไรซาบอกปีออเรื่องนี้ เขาก็ดูตกใจกลัวผู้ชายคนนี้มาก ก่อนจะรีบไปจากที่นี่ และให้พระเอกไปเจอเขาที่มีนี ซึ่งเป็นเมืองในประเทศรัสเซีย ในเขตไซบีเรียตะวันออก อยู่ห่างจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่พระเอกอยู่ประมาณ 9,000 กิโลเมตร ถ้าเดินทางด้วยรถ และอีกอย่างครับ ไซบีเรียที่เป็นชื่อหนังเนี่ยไม่ใช่เมือง แต่เป็นเขตภูมิศาสตร์ครอบคลุมพื้นที่ทางตะวันออกของรัสเซีย คิดเป็น 77%ของประเทศ พระเอกขอเข้าไปดูในห้องที่ปีอออยู่ เพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะซ่อนเพชรไว้ที่นี่ และต้องไปเจอลูกค้าในอีกประมาณ 30 นาที พระเอกโทรหาปีออแต่อีกฝ่ายก็ไม่รับ เขาฝากข้อความไว้ ว่าตอนนี้อยู่โรงแรม ลูกค้าที่นัดเจอเนี่ยชื่อว่าบอริสโวคอฟเพื่อมอบตัวอย่างเพชรสีน้ำเงินให้ ซึ่งมันอยู่ที่ปีออหุ้นส่วนของเขาทั้งหมด ตัวอย่างมี 2 เม็ด พระเอกบอก เขาไม่สนว่าปีออกังวลอะไรอยู่ แต่ต้องการเพชรนั้นเดี๋ยวนี้ เพราะว่าบอริสเป็นคนที่เราไม่ควรปฏิเสธ เขาร้ายมาก ซึ่งพระเอกรู้จักปีออดี เขาน่าจะซ่อนเพชรไว้ในห้องนี้ในที่ไหนสักแห่ง เมื่อได้รับข้อความให้รีบโทรกลับด้วย แต่พระเอกหายังไงก็ไม่เจอ และไม่มีเวลาแล้ว เขาต้องไปพบลูกค้า และนี่คือบอริสโวคอฟมาพร้อมกับมือขวาคนสนิทพาเวล เมื่อทราบเรื่องเพชรไม่มี บอริสก็บอกทันที เงินตั้ง 50 ล้าน เขาใช้ความพยายามมากในการรวบรวม แต่สินค้ากลับไม่ครบซะงั้น พระเอกมีหน้าที่จัดหาตัวอย่างเพชรมา ซึ่งแค่เพชรสีน้ำเงินไม่กี่เม็ด มันไม่น่าจะใช่เรื่องยาก ซึ่งพาเวลเนี่ยก็ทวงเจ้านาย ให้บอกพระเอกเรื่องชายสวีเดน บอริสก็สวนลูกน้อง ด้วยภาษารัสเซียทำไมเขาต้องบอกพระเอกเรื่องนี้ อีกฝ่ายยิ้มตอบ มันน่าจะเป็นเรื่องเล่าที่ดี บอริสบอก มันดีสำหรับมิตร แต่เจ้าหมอนี่เป็นใคร พูดกันมาซะยาว หารู้ไหมว่าพระเอกฟังรัสเซียออก บอริสพูดถึงชายจากแอฟริกาใต้ วินเซนต์คู่แข่งทางการค้า เขาคิดว่ามันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับความล่าช้าของเพชร แต่พระเอกบอกเขาไม่รู้เรื่องพวกนั้น และอยากขอให้บอริสอดทนอีกหน่อย อีกฝ่ายก็สวนเลย เขาอดทนแน่ แต่มันก็หมดได้เช่นกัน พระเอกก็เลยเสนอ เขาจะกลับมาในอีก2 วัน พร้อมกับตัวอย่างเพชรทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่2 เม็ด บอริสก็เลยตกลง พระเอกกลับไปเตรียมของ ซึ่งเขามีมือถือหลายเครื่องมากครับ ซิมใหม่เนี่ยก็พร้อมใช้ตลอด เขาติดต่อไปหาปีออีก2 ชั่วโมงเขาจะไปมีนี และปีอต้องอยู่ที่นั่น นี่เบอร์ใหม่ของเขา พระเอกถึงมีนีด้วยเครื่องบิน ต่อรถไปเพนท์เฮาส์ที่ปีอบอก ซึ่งเขาก็ไม่อยู่ แต่ปีอก็ได้ฝากพนักงานไว้ ว่าพระเอกจะมาหาให้ไปรอเขาที่ห้อง แต่พอจะเดินขึ้นไปเนี่ยก็มีสายหนึ่งโทรมาพอดี พนักงานบอกนั่นคือสายของพระเอก ชายคนหนึ่งโทรมาเมื่อ 20 นาทีที่แล้ว บอกว่าอยากคุยกับคนอเมริกันที่เพิ่งมา พระเอกรับสาย ชายที่โทรมาก็คือวินเซนต์คนแอฟริกันที่บอริสพูดถึง ซึ่งอยากจะซื้อเพชรจากพระเอกเช่นกันครับ เขาโทรมาเพื่อบอกว่าปีอเนี่ยกำลังหลอกพระเอกอยู่ วินเซนต์เสนอ เขาพร้อมซื้อเพชรในราคา2เท่าที่บอริสจ่าย แต่พระเอกกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยถูกบอริสเล่นงานมาแล้ว แต่วินเซนต์ก็ขอรับรอง โดยใช้เครื่องบินส่วนตัว จะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าออกจากประเทศแล้ว พระเอกมีความลังเล วินเซนต์ไม่รีบขนาดนั้น แค่อย่าตอบปฏิเสธ ลองเอาไปคิดดูก่อน พระเอกไปคาเฟ่ไม่ไกลจากที่พัก ซึ่งด้านนอกเนี่ยหนาวมาก และเขาไม่ได้เตรียมเสื้อมาด้วย เพราะไม่คิดจะมามีนี พระเอกติดต่อหาปีออีกรอบ แต่ก็ไม่รับสายเหมือนเดิม ซึ่งสาวเจ้าของร้านก็ได้แอบมองเขาอยู่ เธอชื่อว่าคาเทีย ซึ่งจะกลายเป็นเมียน้อยของพระเอกในเวลาต่อมา เธอดูสนใจเขา จึงบอกพี่ชายอีวานให้กลับบ้านไปก่อนได้เลย แต่อีวานก็รู้ทันว่าน้องสาวเหล่พระเอกอยู่ อีวานเป็นคนห่วงน้องมากครับ จึงจะไม่ไปไหนจนกว่าพระเอกจะกลับ คาเทียก็อ้างว่าทาเทียนาภรรยาอีวานต้องโกรธแน่ถ้ากลับดึก ซึ่งเธอเป็นคนอารมณ์ร้าย เพื่อนสองคนที่นั่งอยู่ก็รู้ดี เขาจึงบอกอีวานกลับไปเถอะ เดี๋ยวเขาดูแลน้องให้ อีวานก็เลยยอม พระเอกโทรหาปีออีกรอบ แต่ก็เหมือนเดิม คาเทียก็มาเก็บจาน จากสายตานี่รู้เลย เธอชอบพระเอกเข้าให้แล้ว และเพื่อนสองคนของอีวานก็เริ่มนินทาพระเอกเป็นภาษารัสเซีย จนพวกเขาเลยเถิดจะเปิดน้องชายให้คาเทียดู พระเอกรับไม่ได้แล้ว เขาพูดเป็นภาษารัสเซีย บอกเขาทั้งสองควรออกไปซะ อีกฝ่ายนี้อึ้งเลย แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไร ชายคนนี้ถามขึ้น ไม่ออกแล้วจะทำไม พระเอกไม่ตอบ แต่เรื่องก็ไม่ได้บานปลายครับ ทั้งสองเดินออกไป เหลือแค่พระเอกกับคาเทีย ซึ่งเธอเนี่ยก็ตำหนิเขาที่ทำตัวเป็นฮีโร่ และคนพวกนี้ยังไม่จ่ายเลย พระเอกก็เลยจ่ายแทน พร้อมกับได้วอดก้ามาขวดหนึ่ง คาเทียพยายามชวนคุย แต่พระเอกก็เอาแต่เงียบ เขาเป็นคนพูดน้อย ทว่าพอเดินออกมา เพื่อนของอีวานสองคนเนี่ยก็ยังไม่กลับ และก็มาดักโจมตี พระเอกดูมีฝีมืออยู่ครับ แต่สุดท้ายก็แพ้พวกมัน ภาพที่เราไม่ค่อยชินนัก ถ้าเป็นจอห์นวิกเนี่ยแค่นี้กระจอกมาก เขาสลบอยู่หน้าร้าน พวกนี้ก็กลับไปพร้อมกับขวดวอดก้า ซึ่งพอปิดร้านคาเทียก็เห็นเขา เธอก็เตะไปหนึ่งที จนพระเอกรู้สึกตัว ตัดมาอีกที เขาก็มาอยู่ที่ห้องเธอแล้ว คาเทียเหมือนจะอาบน้ำอยู่ พระเอกจึงถือวิสาสะทำอาหารเช้ารอเธอ แล้วก็กดโทรหาปีออีกรอบ เขาฝากข้อความไว้ อย่างน้อยก็น่าจะบอกให้เขารู้ว่าตอนนี้โอเคดีไหม คาเทียก็ถามว่าเขาทำอะไร พระเอกตอบเขาทำ French toast เพื่อแสดงความขอบคุณที่ช่วยเขาไว้เมื่อคืน พร้อมกับขอโทษที่เย็นชาใส่ อีกฝ่ายก็บอกเหมือนด่าพระเอกนิดๆว่าที่อเมริกาคนขอโทษเวลาทำตัวโง่ๆด้วยเหรอ แต่เธอจะขอรับไว้แล้วกัน พระเอกไม่ได้บอกลาครับ แต่กลับนั่งทานกับเธอ จนคาเทียถามถึงปีอ เธอได้ยินที่เขาคุย แต่อีวานเนี่ยก็มาเคาะประตูซะก่อน เพื่อนเขาบอกว่าเมื่อคืนคาเทียกลับบ้านพร้อมพระเอก อีวานคิดว่าน้องสาวเนี่ยได้นอนกับเขาแล้ว ซึ่งพระเอกก็ได้ยินด้วย อีวานก็ทวงลิปสติกน้อง เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยทาเลย คาเทียต้องรีบปิดประตู ที่อีวานห่วงน้อง เพราะว่าเขาอยากให้เธอคบกับอันตอนชายอีกคน ซึ่งเป็นคนดี คาเทียก็รู้ แต่เธอยังไม่ตัดสินใจ คาเทียรับอาหารมา และให้พระเอกลองชิมดู ก่อนที่จะเอามือลูบปากเขา พออีวานกลับไปแล้ว จู่ๆคาเทียก็ถามพระเอก คุณจะว่ายังไง ถ้าฉันขอให้คุณนอนกับฉันตอนนี้ อีวานคิดว่าเรานอนด้วยกันแล้วทำไมไม่ทำให้มันเป็นจริงเลย ซึ่งพระเอกไม่ค่อยมีเวลานัก เขาต้องรีบตามหาอังเดร พี่ชายของปีออเพื่อเอาเพชรไปให้กับบอริส ซึ่งอังเดรทำงานที่เหมือง และบังเอิญคาเทียก็รู้จักที่นั่น เธอก็เลยจะพาไป แต่เสร็จแล้วเนี่ยต้องกลับมาที่นี่เพื่อนนอนด้วยกัน พระเอกนี่งงเลย เขาตอบ คุณนี่ตรงมากเลยนะ เขาตกลง และนี่คืออังเดร เขาเล่าให้พระเอกฟังครับ ปีออเนี่ยบินมาเมื่อวาน แล้วก็บินกลับไปทันที เพราะว่าคนของซัมโซนอฟมาตามล่าเขาที่นี่ ซึ่งพระเอกไม่รู้เลยว่าใคร ปีออไม่ได้บอกไว้ ซึ่งซัมโซนอฟเป็นคนที่เลวร้ายมาก ทำธุรกิจลักลอบขนแป้ง ค้าประเวณี เขาและลูกน้อง เป็นอดีตสมาชิกสเปซนัสซึ่งคือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือว่าหน่วยรบพิเศษของสหภาพโซเวียตในอดีตครับ และเหตุผลที่พวกเขาล่าปีออเนื่องจากปีออเนี่ยไปขายเพชรสีน้ำเงินให้ แต่ไม่ใช่เพชรที่พระเอกตามหาอยู่ มันเป็นของปลอมที่คุณภาพสูงมาก ทำด้วยเทคนิคใหม่ ซัมโซนอฟไม่รู้แน่ว่าเป็นของปลอม แต่ปีออก็กลัวเขาอยู่ดี พระเอกมองคาเทีย เธอชี้ไปที่นาฬิกา เขาต้องไปแล้ว อังเดรก็เขียนเบอร์โทรให้ พระเอกต้องรีบกลับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อไปพบบอริสตามนัด แต่เที่ยวบินได้เร็วสุดก็พรุ่งนี้ตอนเช้า เขาบอกปลายสาย ถ้าอยากบินวันนี้ต้องจ่ายใคร ปลายสายบอก นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคืออากาศที่มีนี่อากาศไม่ดี พระเอกนี่หัวเสียมากเลย คาเทียก็สงสัย ถามว่าเขาเป็นสายลับไหม พระเอกตอบว่าไม่ ซึ่งนี่ถือว่าสายมากแล้ว คาเทียต้องไปเปิดคาเฟ่ เรื่องนอนต้องเก็บไว้ก่อน ถ้ายังถามเล่นๆ คุณไม่ผิดหวังเลย พี่จอห์นวิกถึงกับยิ้มออกมา พอกลับโรงแรม พระเอกก็นั่งคิดใจลอย เพราะแท้จริงแล้วเขามีภรรยาอยู่แล้วครับ เธอชื่อว่าแกบบี้ และก็รักกันดีมากด้วย คืนนั้นพระเอกก็ไปที่คาเฟ่ของคาเทีย และก็ได้นั่งดื่มกับอีวานที่กำลังเมาได้ที่ เขาบอกพระเอกถึงความแตกต่างระหว่างลูกสาวกับน้องสาว ลูกสาวนั้นเราบอกอะไรเธอก็ฟัง แต่กับน้องสาวนั้นไม่เลย ชายคนนี้ชื่อว่ามักซ์เป็นน้องชายของอีวานอีกคน เขาเองเนี่ยก็มาร่วมนั่งดื่ม แล้วก็รวมหัวกันบอกพระเอกว่าคาเทียมีแฟนอยู่แล้ว นั่นก็คืออันตอน เขาเป็นคนดีมาก ปกป้องคาเทียได้ และคืนนี้ตอนกลับบ้านคาเทียต้องกลับคนเดียว ไม่ก็ให้อันตอนไปส่ง มีแค่2ทางเลือก ไม่ใช่ไปกับพระเอกแน่นอน และเพื่อให้แน่ใจไปกว่านั้น พวกอีวานขอไปส่งพระเอกที่โรงแรม ซึ่งเขาเนี่ยก็ขัดขืนไม่ได้ จำต้องเดินไปด้วย พวกอีวานก็ยังได้นัดเขาให้มาเจอกันตอนรุ่งสาง เดี๋ยวจะพาไปล่าหมี พอกลับห้อง พระเอกก็วิดีโอคอลกับภรรยาก่อนจะนอนคิดใจลอย โยนเทียนเล่นอยู่บนเตียง สุดท้ายเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้น พระเอกได้ตัดสินใจแอบไปหาคาเทียกลางดึก มอบเทียนให้เธอเป็นของขวัญ ทั้งสองจ้องหน้าก่อนจะทำอย่างว่าในที่สุด พอรุ่งสางพระเอกก็ไปล่าหมีกับอีวานแต่เขาเนี่ยก็ได้ปืนกระบอกเล็กที่ผู้หญิงใช้กันแถมได้กระสุนแค่นัดเดียวและเพื่อนสองคนของอีวานที่เคยดักตีพระเอกเนี่ยก็มาร่วมด้วยพวกเขาใช้หมาดมกลิ่นนำทางแต่พอเข้าป่าไปสักระยะชายที่เคยดักตบพระเอกก็พูดขึ้นว่าเราเก็บเขาตรงนี้เลยดีไหมทุกคนนิ่งเงียบก่อนจะพากันหัวเราะพวกเขาแค่ล้อเล่นตอนนั้นเองหมาเนี่ยก็เจอหมีแล้วพวกเขาก็รัวปืนใส่ทันทีแต่ทว่าก็มีคนพลาดดันยิงไปโดนหมาและมันก็ดูทรมานมากอีวานเห็นก็เศร้าจะรีบใส่กระสุนเพื่อยิงไม่ให้มันทรมานและก็เป็นพระเอกที่ได้เหนี่ยวไกให้พอดีซึ่งเขาก็ยิงแม่นใช้ได้อีวานพยักหน้าขอบคุณ พระเอกกลับโรงแรมโทรจองเที่ยวบินอีกรอบซึ่งได้เป็นพรุ่งนี้และก่อนไปเนี่ยเขาก็ไม่ลืมที่จะต้องไปบอกลาคาเทียทั้งสองก็ร่วมรักคุยกันเรื่องส่วนตัวและก็อาบน้ำด้วยกันพระเอกถามถึงอันตอนที่พวกอีวานพูดถึงตลอดว่าเขาจะคิดไงที่คาเทียมาทำแบบนี้กับเขาเธอก็พูดสวนเลยแล้วเมียคุณจะคิดยังไงซึ่งเธอเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าคนแบบพระเอกต้องมีภรรยาอยู่พระเอกก็บอกเขากับภรรยาคือเพื่อนเก่ากันมาก่อนเราเลือกที่จะมองข้ามบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้นซึ่งคาเทียก็บอกเธอเองก็เหมือนกัน เช้าวันต่อมาพระเอกบอกลาคาเทียทั้งคู่จูบกันซึ่งอีวานก็มองอยู่เขาถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแต่ปีออเนี่ยก็ยังไม่โผล่มาไรซ่าบอกบอริสโทรมาวันละ 3-4 รอบพระเอกรีบขึ้นห้องปีออเพื่อค้นหาเพชรอีกรอบแต่ก็ไม่มีเจอเพียงปืนของเขากระทั่งเขาเห็นเทียนสีน้ำเงินซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับเทียนที่อยู่ในห้องปีออในมีนีที่เขาเอาไปฝากคาเทียพระเอกก็เลยเหยียบเพื่อดูว่าข้างในมีอะไรปรากฏว่ามีเพชรอยู่ในนั้นเป็นเพชรสีน้ำเงิน1เม็ดเขารีบใช้เครื่องตรวจดูซึ่งเป็นของแท้ครับพระเอกเนี่ยรีบโทรหาคาเทียเพื่อให้เธอมาที่นี่ด่วนและก็เอาเทียนที่เขาเคยเอาไปฝากมาด้วยเขาจะอธิบายทั้งหมดตอนถึงนี่คือเรื่องด่วนคาเทียก็เลยตกลง พระเอกโทรหาบอริสซึ่งเขาเนี่ยจะหมดความอดทนอยู่แล้วพระเอกจึงรีบบอกเขาได้ตัวอย่างเพชรมาแล้วบอริสได้ฟังก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างและเขาอยากจะเห็นมันก่อนจะนัดสถานที่เป็น4 ทุ่มพรุ่งนี้พระเอกก็เตรียมปืนแต่วินเซนต์ก็โทรมาขอให้พระเอกไปเจอพรุ่งนี้ตอน9 โมง ฉากตัดมาตอน9 โมงทั้งสองได้เจอกันวินเซนต์เนี่ยแค่อยากตอบแทนที่พระเอกเคยช่วยไว้ในอดีตเขามีเพื่อนที่ FSB ซึ่งคือหน่วยความมั่นคงของรัสเซียครับเมื่อก่อนใช้ชื่อว่า KGB นั่นเอง เพื่อนได้บอกวินเซนต์ว่าพระเอกกำลังถูกหลอกอยู่ทางที่ดีควรรีบกลับบ้านก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปพระเอกไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ก็ได้โทรหาอังเดรพี่ชายปีออเพื่อถามเขาว่าน้องชายคุณกำลังหลอกผมหรือเปล่าเขาหายหัวไปพร้อมกับเพชรผมบอกเหตุผลมาทีทำไมผมไม่ควรคิดว่าปีออหลอกอังเดรก็ตอบเพียงว่าเพราะเขาคือปีออไงพระเอกก็ได้เตือนงานนี้ FSB มีเอี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าพวกนั้นโทรไปก็เตือนปีออด้วยคาเทียก็มาถึงพอดี พระเอกรีบเปิดดูในเทียน ซึ่งก็มีเพชร1เม็ดจริงๆ แต่พอใช้เครื่องตรวจมันกลับเป็นของปลอม แต่ก็ถือว่าคุณภาพดีที่สุดเท่าที่พระเอกเคยเห็นมาเลย แต่ยังไงก็ไม่ใช่ของแท้ พระเอกบอกคาเทียเขารับปากคนคนหนึ่งไว้ ว่าจะมอบเพชรให้ 12 เม็ด แต่ตอนนี้มีเพียงเม็ดเดียว นี่คืองานที่เขาทำจริงๆ เป็นพ่อค้าเพชร พระเอกก็เอาแต่ดูเพชร จนคาเทียแอบน้อยใจ เธอถามว่าภรรยาเขารู้เรื่องนี้ไหม พระเอกบอกว่ารู้ คาเทียอยากขออะไรสักอย่าง พระเอกให้บอกมาเลย อะไรก็ได้ เธอตอบทันที นอนกับฉัน แต่ให้เหมือนกับคุณทำกับภรรยา พระเอกก็จัดให้ ระหว่างทำเนี่ยก็เอ่ยชื่อแกบบี้ ที่คาเทียให้ทำแบบนี้ ก็เพราะอยากให้เขาทำเหมือนเธอเป็นผู้หญิงที่เขารักทว่าพอทำเสร็จ คาเทียก็ยังเศร้าอยู่ดี พระเอกกอดเธอและกล่าวขอโทษ เขายังได้บอกเหตุผลที่เขาชอบเพชร เพราะว่ามันสวย หายาก และแข็งแกร่ง จากนั้นก็แต่งตัว เขาต้องไปหาบอริส จะกลับมาในไม่กี่ชั่วโมง สองฝ่ายได้เจอกัน พระเอกมอบตัวอย่างเพชรให้ ซึ่งเป็นของจริงที่มีเม็ดเดียว ผู้เชี่ยวชาญก็เริ่มตรวจ ซึ่งไม่ได้ใช้เครื่องวัดสเปกตรัม แค่ส่องดูด้วยสายตา มันคือของแท้ พระเอกจะเอามาให้อีก 11 เม็ด ทว่าทันใดนั้น คาเทียก็โผล่มาในลุคของเจ้าแม่ พระเอกจึงต้องบอกบอริสว่าเธอมากับเขา จากนั้นพวกเขาก็ฉลองกันต่อ ก่อนที่บอริสจะชวนพระเอกมาเป็นพี่น้อง ซึ่งการเป็นพี่น้องตามวัฒนธรรมของบ้านเขาเนี่ยต้องให้แฟนสาวของแต่ละฝ่ายทำอย่างว่าให้อีกฝ่ายจนเสร็จ ซึ่งก็หมายความว่าแฟนของบอริสจะทำให้พระเอก และคาเทียเนี่ยจะต้องทำให้บอริสด้วย แฟนบอริสไม่มีปัญหาอะไร เว้นแต่ว่าคาเทียดูจากสีหน้าเนี่ยเธอไม่สะดวกใจเลย พระเอกก็เลยพยายามปฏิเสธ จนบอริสบอกคาเทียว่าพระเอกเป็นอเมริกันไม่เข้าใจประเพณีของเราว่ามันสำคัญแค่ไหน เขาอยากให้เธอบอกพระเอกเพื่อให้เขาสั่งให้เธอทำคาเทียจึงต้องจำใจบอก สุดท้ายพระเอกก็บอกเธอทำมันซะ สองฝ่ายก็แลกกันทำพอออกมาเนี่ยคาเทียก็โกรธมาก พระเอกต้องพยายามปลอบเธอ เอาจริงเธอไม่แอบตามมาก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้นะ แต่เรื่องยังไม่จบครับ พอจะกลับเข้าไปโรงแรม ไรซาก็บอกพระเอกมีเจ้าหน้าที่มารอเจออยู่ ซึ่งนั่นก็คือโปโลซินจาก FSB กระทรวงความมั่นคงของรัสเซีย มาพร้อมกับการ์ดหลายนาย เขาให้คาเทียไปรออีกด้าน และได้บอกพระเอกตามตรง FSB ไม่ได้สนใจเขานัก อยากให้ออกจากประเทศเร็วที่สุดด้วยซ้ำแต่ก่อนไปเขาแค่อยากจะใช้บริการสักหน่อย พระเอกถามว่าบริการแบบไหน โปโลซินบอกเขาเพิ่งจับตัวยูริซัมโซนอฟที่ซื้อเพชรจากปีออได้ เขามีเพชรจำนวนหนึ่ง แต่มันไม่มีค่าอะไร เพราะว่าคือของปลอม พระเอกขอติดต่อสถานทูตก่อน โปโลซินแกล้งถามลูกน้องมาคอฟ แต่เขาไม่มีเบอร์สถานทูต ก่อนจะกลับมาคุยต่อ บริการที่เขาต้องการเนี่ยคือให้พระเอกเอาเพชรของซัมโซนอฟไปขายให้กับบอริสที่กำลังรอเพชรที่เหลืออยู่ พระเอกบอกเลย ถ้าทำแบบนั้นคืนโดนจับได้เขามีชีวิตอยู่ไม่เกินวันแน่ แต่โปโลซินขอรับรอง เขาจะพาพระเอกออกนอกประเทศ พระเอกไม่ทำอยู่ดีทำไมเขาต้องไปเสี่ยงขนาดนั้น พวกนี้ก็เลยใช้ไม้เด็ดครับ นั่นคือยกคาเทียขึ้นมาขู่ และก็ได้ผลเป็นอย่างดี พระเอกจำต้องยอม มาคอฟบอกคาเทีย พระเอกช่วยชีวิตคุณไว้ เราจะพาคุณไปส่งบ้าน ระหว่างทางไปหาบอริส มาคอฟก็คุยกับโปโลซินเป็นภาษารัสเซีย ถึงโอกาสที่บอริสจะฆ่าพระเอก แต่แผนคือทันทีที่งานเสร็จจะให้พระเอกขึ้นเครื่องกลับบ้าน แต่ยังไงบอริสก็ต้องออกตาม ถ้าหาไม่เจอก็ต้องไปตามล่าเมียเขาแทน ไม่ก็คาเทีย ซึ่งพระเอกก็ฟังอยู่ เขารู้ว่านี่เสี่ยงมาก พวกเขาถึงหน้าตึก พระเอกถามซัมโซนอฟจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งคือ 40 ล้านครับสำหรับเพชรพวกนี้ปีออขายเก่งมาก หวังว่าพระเอกจะฝีมือพอกัน เขาใส่เครื่องติดตาม ไม่ได้กลัวจะหนี แต่ก็ต้องชัวร์ไว้ก่อน โปโลซินก็ให้พูด test เสียง พระเอกก็เลยด่าไป ไปตายซะ โปโลซินมอบบัญชีสำหรับโอน เขาถาม พวกนั้นเจ้านักประเมินราคามาด้วย มันจะเป็นปัญหาไหม พระเอกตอบ อยู่ที่จะมาพร้อมกับเครื่องตรวจสเปกตรัมไหม แต่ครั้งก่อนไม่เห็น พระเอกได้เจอกับพวกบอริส คราวนี้บอริสดูเป็นกันเองมากขึ้น ไม่มีกำแพงเหมือนเมื่อก่อน พระเอกมอบเพชรให้ แต่พาเวลเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ เขาดูไม่ไว้ใจพระเอกนัก และก็ได้เตือนว่าคงรู้นะ ถ้าผิดพลาดจะเกิดอะไรขึ้น จนบอริสต้องห้ามเขา และขอโทษพระเอกแทน ผู้เชี่ยวชาญก็เริ่มตรวจ ตอนแรกเนี่ยก็ตรวจด้วยสายตาอยู่ ก่อนจะหยิบเครื่องตรวจสเปกตรัมขึ้นมา พระเอกก็เลยบอกเขาไม่มีเวลามากขนาดนั้น ต้องรีบไปขึ้นเครื่อง บอริสที่ไว้ใจพระเอกแล้ว และครั้งก่อนเพชรก็เป็นของจริง บวกกับได้เป็นพี่น้องกันอีก ก็เลยไม่ตรวจด้วยเครื่อง และขอเลขบัญชีทันที พระเอกนี่โล่งเลย เขาส่งให้ แต่พาเวลก็ยังไม่โอนสักทีครับ จนบอริสต้องย้ำหลายรอบ พาเวลจึงยอม และทุกอย่างก็เรียบร้อย พระเอกกลับไปหาโปโลซิน รายนี้ก็เป็นปลื้มมาก และชมความเทพของพระเอก ส่วนคาเทียก็ถึงบ้าน โดยมีอีวานมารอรับอยู่ พระเอกอยู่สนามบิน อังเดรข้อความมาพอดี เขารู้ที่อยู่ปีออแล้ว นั่นคือที่ดินที่ซื้อใกล้มีนี เขาจะส่งพิกัดให้ พระเอกโทรไปหาวินเซนต์เพื่อขอให้เขาช่วยทวงเวลา โดยแกล้งไปเสนอ ขอซื้อเพชรต่อจากบอริส พอผ่านไป 24 ชั่วโมง ก็ไม่ต้องรับสายบอริสอีก เขาจะให้ค่าเสียเวลา 100,000 วินเซนต์ตกลง เขาไม่เอาเงินด้วยซ้ำ ขอแค่ได้ก่อกวนบอริส ซึ่งที่พระเอกให้ทำแบบนี้ก็เพื่อจะถ่วงเวลาบอริส จะได้หนีกลับประเทศได้ เขาจะข้อความบอกภรรยาว่าตนกำลังจะกลับ แต่พอคิดแล้วคิดอีก พระเอกก็เปลี่ยนใจครับ เขาอยากจะเจอปีออ พระเอกกลับเมืองมินี ซึ่งก็ได้เจอกับอีวาน พระเอกพูดเป็นภาษารัสเซีย เขารู้ว่าไม่มีสิทธิ์ขอให้ช่วย แต่เขาต้องการความช่วยเหลือ อีวานบอกเขากับเพื่อนแค่ล้อเล่น ตอนที่แกล้งพระเอก เขาจะยอมช่วย แต่ถ้าทำให้คาเทียเสียใจอีก แม้เพียงครั้งเดียว เขาสัญญาจะเล่นงานพระเอกให้หนัก อีกฝ่ายตกลง อีวานก็ถามจะให้ช่วยอะไร ซึ่งคาเทียก็แอบมองอยู่ หลังจากบอกธุระพระเอกก็เดินมาหาคาเทีย เอ่ยขึ้น คุณเกลียดผมหรือยัง คาเทียก็เกลียดไม่ลง ทั้งสองเข้ากอด ซึ่งสิ่งที่พระเอกขอเนี่ยก็คือให้พาไปบ้านนอกเมืองของปีออ พระเอกให้คาเทียรอที่รถ อีวานถือปืนเข้าไปกับพระเอกสองคน ให้ลูกน้องอีกสองอยู่กับคาเทีย พวกเขาดูห้องเก็บของ และก็พีคไปอีก เมื่อปีออเขากลายเป็นศพไปแล้ว พระเอกขอให้อีวานกลับไปก่อนดีกว่า อีวานบอกเลย คาเทียไม่ยอมกลับไปแน่ ถ้าไม่มีคุณไปด้วย พระเอกจึงถาม ในการล่าหมีของคุณหมีเคยหนีไปได้ไหม ซึ่งเขาจะสื่อว่าตัวเองตอนนี้เปรียบเหมือนหมีที่กำลังถูกบอริสตามล่าอยู่ ซึ่งทุกครั้งหมีก็ไม่เคยรอด อีวานเข้าใจแล้ว แล้วตอนนี้จะให้บอกเธอว่ายังไง พระเอกตอบบอกไปว่าอีกไม่นานผมจะตามไป อีวานมอบปืนและกระสุนให้ เป็นหมีก็ต้องมีเขี้ยวเล็บ พระเอกเข้าไปสำรวจในบ้าน แต่คาเทียก็มาหาเขา พระเอกจึงโกหกเธอเมื่อเพิ่งคุยกับอังเดรคนที่เหมืองพี่ชายปีอเขาจะมาที่นี่พร้อมกับเพชร คาเทียจะขออยู่ด้วย พระเอกจึงบอก เดี๋ยวเขาจะกลับไปหาที่บ้าน พร้อมกับทำอาหารเช้าให้กิน คาเทียเข้าใจแล้ว ทั้งคู่จูบปากกันแล้วเธอก็กลับไป พระเอกนั่งนิ่งไม่ไหวติง และพอรุ่งเช้า เขาก็ตั้งใจเปิดสัญญาณมือถือ เพื่อให้พวกวอริสมาตาม เหมือนเขาเตรียมใจแล้วครับ พระเอกทำการเผาที่นี่ ไม่นานพวกพาเวลก็มา เขานำทีมพร้อมกับกาด 4-5 คน พวกเขาได้เจอศพปีอ และทันใดนั้น พระเอกก็เปิดฉากยิงใส่ก่อน จากท่าทางนี่มันจอห์นวิกชัดๆ เขาฆ่ากาดได้ทั้งหมด แต่สุดท้ายก็ถูกพาเวลยิงจากข้างหลัง และก็จบชีวิตลงตรงนี้ เรื่องนี้ตายง่ายมากครับ สงสัยเพราะไม่ได้ใส่สูท และตัวหนังก็ตัดจบตรงนี้เลย นี่คือ siberia 2018 ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 4.3 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้เพียง 12% ฝั่งคนดู 15% ใครชอบแนวนี้บวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV ครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับนะครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ